โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็มีการอัปเดตนะครับผม จาก PES Master แล้วก็ PES Hub เรื่องเนย์มาร์นะครับผม เนย์มาร์จูเนียร์นะฮะ เหมือนว่าจะมาให้เราเปิดกันในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่า PES Master นะครับผมใน Facebook นะ ใน Facebook เป็นแฟนเพจนะครับผม ได้โพสต์ข้อความนี้นะฮะ ประมาณว่า At the moment นะครับผม จะมาให้เราเปิดกันใน My Club ในเร็วๆนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วรูปของเนย์มาร์ได้ถูกอัปเดตเข้ามาใน PES Master แล้วนะครับผม นี่เลย นี่เลยนะฮะ โอเค กดเข้าไปดูซิ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก่อนหน้านี้พวกเอ่อที่มาก่อนๆเนี่ยโรมาริโอ แล้วก็ใครวะที่มาก่อนหน้าเนี้ยที่มาพร้อมกันอะนะถูกอัปเดตเข้ามาหมดและเออร์วินอะไรรับสารอะไรเงี้ยถูกอัปเดตเข้ามาหมดแล้วเหลือแค่เนย์มาร์คนเดียวที่ยังไม่มีภาพ คือนานมากอะไม่มีภาพ แต่ตอนนี้นะครับผม PES Master ได้โพสต์แล้วเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วนะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่นะว่าประหัสนี้อาจจะเป็นของบาซ่าและเป็นเนย์มาร์มาด้วย ก็เป็นได้นะครับผม อัปเดตเข้ามาแล้วนะฮะโอเค ส่วนใน PES Hub ก็มีมาเหมือนกัน นี่นะครับผม รูปเดียวกันเป๊ะ แสดงว่ายืนยันแล้วแน่นอนว่าเป็นรูปนี้แน่นอนนะครับผมเนย์มาร์จูเนียร์แต่ค่าพลังทั้งสองอย่างนะจากเว็บจาก PES Master กับ PES Hub เนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ต่างกันนิดหน่อยนะฮะของ PES Hub boost แล้วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งนะ แต่ PES Master เนี่ยเดี๋ยวนะ boost แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนี่ แต่อาจจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีดอกจันนะฮะ PES Master มีดอกจันก็คือไม่แน่ใจ อาจจะมันอาจจะยังไม่แน่นอนเรื่องค่าพลังนะครับผม แต่ที่แน่ๆ รูปของเนย์มาร์เป็นรูปนี้แน่นอน ถูกอัปเดตเข้ามาแล้ว แน่นอนอาจจะมาให้เราเปิดกันในวันพฤหัสนี้หรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับผม รอลุ้นดูรอลุ้นดูนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.